อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับนะ วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับ พาพี่น้องชาว FC ไป กู้รถป๋าเหลาครับ กู้ซากรถป๋าเหลา รถป๋าเหลาติดหล่มไปแล้วครับพี่น้อง นู่นอยู่ไกลๆนะครับ มองยังไม่เห็นหรอกครับมันไกล นะพี่น้องนะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปดึงรถป๋าเหลากัน แย่เลยครับแบบนี้นี่ จมบ่อยครับช่วงนี้นี่ก็ นาผมเกี่ยวทุกปีนะครับแต่ว่า ปีนี้มันดินมันอิ่มน้ำไงไม่รู้ครับก็เลยจมครับ ต้องถ่ายข้าวออกครับเพราะว่าข้าวในรถป๋าเหลาเยอะครับเยอะนะพี่น้องนะ ข้าวเกือบเต็มอุ้มครับ ส่วนมากไอ้ตอนเบาๆมันไม่จมหรอกครับมันจมช่วงหนักข้าวครับเพราะว่า พอข้าวมันหนักปุ๊บดินมันขาดเร็ว หน้าดินมันขาดก็ทำให้รถจมครับ ก็ผมไม่ซีเรียสครับเรื่องรถจมเพราะว่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เห็นยังครับ นู่นแหละครับอยู่ข้างหน้านั่นแหละ ต้องถืออะไรด้วย ถือโทรศัพท์ เนี่ย ท่าสวยครับพี่น้อง ถอย ถอย กูแนมเห็น ครับ ก็เนี่ยครับ ปั่นข้าวออกก่อนนะพี่น้อง เพราะว่ามันหนักครับ บัง มา เก็บเรื่องนะ บอกไม่เลยเข้าอ่ะ
กูบอกเอ้ย กูคุยมาให้
รอบแรกมึงก็บอก
บอก รอบแรกก็คือนั่นคือหัวเลย
ปั่นข้าวออกก่อนนะพี่น้องนะ
ครับ ไหนจะไม่เลย
เอา เจ้าก็ที่บอก เจ้าดึงขับรถด่วนนะ
ไม่ได้ดึงของกิน
โอ้ ไปเลย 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 มันจมรอยเอาตอออกพี่น้อง ผมรู้แล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายข้าวใส่รถผมให้หมดเลยครับ ให้รถมันเบาครับ เพราะว่าถ้ารถมันเบาแล้วยังไงมันก็ขึ้นนะพี่น้องนะ ป๋าเหลาบอกว่าอย่าเพิ่งดึงครับ เพราะว่าตรงที่จะไปดึงมันจมครับ ดินมันจม เดี๋ยวจะลองวินดูก่อน
ถ้าสมมุติว่ากูขึ้นปุ๊บ มึงไปเท มึงก็ไปของยายหนาเลย แต่ว่าเราออกมาล่ะ เดี๋ยวพอเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเกี่ยวได้อีกหลายรอบซอยกันอยู่
มันเอาสองรอบพอ ลงเขานะ
เราว่าเดี๋ยวขึ้นเสร็จปุ๊บให้ผมไปเกี่ยวที่อื่นเลยครับ อยู่ใกล้กันไม่ได้ครับ รัศมีมันกลบกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ใช้คนเข็นครับ สองสามคนครับ โอ้ย มันจะขึ้นแล้วครับนี่ เนี่ย เกี่ยวพร้อมขึ้นพร้อมครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว
โอ้ย คุ้มค่าข่อยได้นะ ถุงปุ๋ยมาส่งเจ้าดอกนี่ เฮ้ย
โอ้ ย ปีกากเลยเว้ย
คุ้มค่าถุงปุ๋ยข่อยมากเลย
ขึ้นแล้วครับ โอ้ ขึ้นแล้วครับ แต่ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะพี่น้องนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับ เดี๋ยวต่อเลยครับ อ๋อ มันยุบลงเรื่อยๆ นะพี่น้องนะนี่ อ๋อ เอา โอ้ ขึ้นครับ ขึ้น พี่น้องขึ้น สบายครับ ป๋าเหลาบอกแค่นี้ ไม่ต้องดึงครับ เสียเชิงครับ อ่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สวัสดีครับ